สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอสูตรคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างนะครับ พร้อมสูตรดับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้ว ซึ่งสูตรนี้มีสถิติเข้าทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด งวดนะครับ คือตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก กันยายน ปี ห้าแปด นะครับ ไปจนถึงงวดปี ห้าเก้า ทั้งปีนะครับ ดังที่เห็นในมือถือนะครับผม โดยจะให้เลขเด่นล่าง สาม ตัวเลขนะครับ เอาละครับ เรามาดูวิธีคิดกันเลยนะครับสูตรนี้มีชื่อเรียกตามโปรแกรมคำนวณว่า สูตร F H I ศูนย์เจ็ด กับสูตร H I เจ็ด โดยวิธีคิดคำนวณสูตร F H I นั้น ใช้เลขหลักสิบบวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย ศูนย์เจ็ด จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่งกับสองนะครับ ต่อมาสูตร H I เจ็ด ใช้เลขหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง บวกด้วยเจ็ดนะครับ จะได้เลขเด่นตัวที่สาม ส่วนสูตรดับล่างนั้น ให้ใช้เลขหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ โดยผมได้ทำการแยกช่องสูตรต่างๆไว้ให้แล้วนะครับ มาคลิกตามกันเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีห้าแปดนะครับ หลักสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้แปดบวกศูนย์บวกสามนะครับ เท่ากับสิบเอ็ด เอาแต่หลักหน่วยมานะครับ คือเลขหนึ่งนะครับ เอาหนึ่งไปบวกศูนย์นะครับ ได้หนึ่งนะครับ เอาหนึ่งไปบวกเจ็ดครับ ได้แปดนะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือเลขหนึ่งนะครับ เด่นตัวที่สองคือเลขแปดนะครับ ต่อไปสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะครับ เอาสามไปบวกกับเจ็ดนะครับ ได้ศูนย์นะครับ นี่คือเด่นตัวที่สามนะครับ ต่อไปเอาสามนะครับ ไปบวกกับหนึ่งนะครับ ได้สี่ครับ นี่คือเลขดับนะครับ เลขที่ออกคือเจ็ดแปดนะครับ เข้าเลขแปดนะครับ ดับสี่ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองปีห้าแปดนะครับ อ่า สิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้ห้าบวกเจ็ดบวกแปดนะครับ เท่ากับยี่สิบ เอาแต่หลักหน่วยมาครับ คือศูนย์ เอาศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ เอาศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือศูนย์นะครับ เด่นตัวที่สองคือเจ็ดนะครับ ต่อมาเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้เจ็ดบวกกับแปดนะครับ เท่ากับสิบห้า เอาแต่หลักหน่วยมานะครับ เอาห้าไปบวกกับเจ็ดนะครับ ได้สองนะครับ เอาห้าไปบวกกับหนึ่งได้หกนะครับ เลขดับคือหกนะครับ เลขที่ออกคือศูนย์แปดนะครับ ครับ เข้าเลขศูนย์นะครับ ดับเลขหกนะครับ ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองปีห้าแปดนะครับ หลักสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้ห้าบวกศูนย์บวกแปดนะครับเท่ากับสิบสามนะครับ เอาแต่หลักหน่วยมานะครับ คือเอาสามบวกศูนย์ได้สามนะครับ เอาสามบวกเจ็ดได้ศูนย์นะครับ ต่อไปเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้ศูนย์บวกแปดนะครับ เท่ากับแปดนะครับ เอาแปดบวกกับเจ็ดได้ห้าเอาแปดบวกกับหนึ่งได้เก้านะครับ เลขที่ออกคือศูนย์สองนะครับนะครับ เข้าเข้าศูนย์นะครับ ดับดับเก้าดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีห้าเก้านะครับ หลักสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้หนึ่งบวกศูนย์บวกสองนะครับ เท่ากับสามนะครับ เอาสามบวกศูนย์เท่ากับสามนะครับ เอาสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์นะครับ ต่อมาเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ได้ศูนย์บวกสองเท่ากับสองนะครับ เอาสองไปบวกเจ็ดเท่ากับเก้านะครับ แล้วเอาสองไปบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับ เดินเลขดับนะครับ เลขที่ออกคือห้าศูนย์นะครับ เข้าเลขศูนย์นะครับ ดับเลขสามดับถูกนะครับ ต่อมางวดวันที่หนึ่งเดือนสองปีห้าเก้านะครับ อ่า เอาเจ็ดบวกห้าบวกศูนย์นะครับ ก็จะได้สองนะครับ เอาสองบวกศูนย์ได้สองนะครับ เอาสองบวกเจ็ดได้เก้านะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือสองเด่นที่สองตัวที่เก้านะครับ อ่า ต่อไปเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ได้ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้านะครับ เอาห้าไปบวกเจ็ดได้สองนะครับ เอาห้าไปบวกหนึ่งได้หกเป็นตัวดับนะครับ เลขที่ออกคือศูนย์เก้าครับ เข้าตัวนี้ครับ เข้าเก้านะครับ ดับหกครับ ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนสองปีห้าเก้านะครับ เอาหลักสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างได้ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้านะครับ เท่ากับเก้าเอาเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้านะครับ เอาเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกนะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือเก้าเด่นที่สองคือหกนะครับ ต่อไปสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้ศูนย์บวกกับเก้านะครับ เท่ากับเก้านะครับ เอาเก้าบวกกับเจ็ดได้หกนะครับ เด่นตัวที่สามคือหกนะครับ ต่อไปเอาเก้าบวกกับหนึ่งนะครับ ได้ศูนย์นะครับ ดับคือศูนย์นะครับ เลขที่ออกคือเก้าแปดนะครับ ครับ เข้าเก้านะครับ ดับศูนย์ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนสามปีห้าเก้านะครับ เอาสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็จะได้หกบวกเก้าบวกแปดนะครับ เท่ากับได้สามนะครับ แล้วเอาสามบวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ เอาสามบวกเจ็ดได้ศูนย์นะครับ ได้เด่นตัวที่หนึ่งคือสามเด่นที่สองคือศูนย์นะครับ ต่อไปเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ได้เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดไปบวกเจ็ดนะครับ ได้สี่นะครับ เด่นตัวที่สามคือสี่นะครับ เอาเจ็ดไปบวกหนึ่งได้แปดนะครับ คือเลขดับนะครับ เลขที่ออกคือศูนย์หกนะครับ เข้าเลขศูนย์นะครับ ดับเลขแปดดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนสามปีห้าเก้านะครับสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็คือแปดบวกศูนย์บวกหกนะครับ ได้เท่ากับสี่นะครับ เอาสี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับ เอาสี่บวกเจ็ดได้หนึ่งนะครับ เด่นตัวหนึ่งคือสี่เด่นที่สองคือหนึ่งนะครับ ต่อไปสิบล่างบวกหน่วยล่างได้ศูนย์บวกกับหกนะครับ เท่ากับหกนะครับ เอาหกบวกเจ็ดได้สามนะครับ เอาหกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับ เลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขที่ออกคือสามสองนะครับ เข้าสองเข้าตัวสามนะครับ ดับก็ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีห้าเก้านะครับสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็คือหนึ่งบวกสามบวกสองเท่ากับหกนะครับ เอาหกบวกศูนย์ได้หกนะครับ เอาหกบวกเจ็ดได้สามนะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือหกเด่นที่สองคือสามนะครับ ต่อมาสิบล่างบวกหน่วยล่างก็คือสามบวกสองเท่ากับห้านะครับ เอาห้าไปบวกกับเจ็ดนะครับ ได้สองนะครับ เอาห้าไปบวกกับหนึ่งได้หกนะครับ ดับหก เลขที่ออกคือ เก้าสองนะครับ เข้าเลขสองนะครับ ดับเลขหกถูกนะครับ งวดสิบหกเดือนสี่ปีห้าเก้านะครับ หลักสิบบวกสิบล่างบนหน่วยล่างนะครับ ได้สองบวกเก้าบวกสองนะครับ เท่ากับสามนะครับ เอาสามบวกศูนย์ได้สามนะครับ เอาสามบวกเจ็ดได้ศูนย์นะครับ เด่นตัวหนึ่งคือสามนะครับ เด่นที่สองคือศูนย์ต่อมาเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้เก้าบวกสองนะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ เอาหนึ่งไปบวกกับเจ็ดได้แปดนะครับ เอาหนึ่งบวกกับหนึ่งได้สองนะครับ ดับสองนะครับ เลขที่ออกคือแปดเจ็ดนะครับ เข้าเลขแปดนะครับ ดับสองดับถูกนะครับ ต่อมางวดวันที่สองเดือนห้าปีห้าเก้านะครับ หลักสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็จะได้ศูนย์บวกแปดบวกเจ็ดนะครับ ได้เลขห้านะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับ เอาห้าบวกเจ็ดได้สองนะครับ เด่นคือห้ากับสองนะครับ ต่อไปสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้านะครับ เอาห้าบวกเจ็ดได้สองนะครับ เอาห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ ได้ดับหกนะครับ เลขที่ออกคือศูนย์สองนะครับ เข้าเลขสองนะครับ ดับเลขหกนะครับ ดับถูกนะครับ ต่อมางวดวันที่สิบหกเดือนห้าปีห้าเก้านะครับ หลักสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้ห้าบวกศูนย์บวกสองนะครับ เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่นะครับ ก็จะได้เด่นตัวที่หนึ่งคือเจ็ดตัวที่สองคือสี่นะครับ ต่อมาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้ศูนย์บวกกับสองนะครับ เท่ากับสองนะครับ เอาสองบวกเจ็ดได้เก้านะครับ เอาสองบวกหนึ่งได้สามนะครับ เลขดับเป็นเลขสามนะครับ เลขที่ออกคือเก้ากับแปดนะครับ เข้าเลขเก้านะครับ ดับสามดับถูกนะครับ ต่อมางวดวันที่หนึ่งเดือนหกปีห้าเก้านะครับสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็จะได้สามบวกเก้าบวกแปดนะครับ เท่ากับศูนย์นะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับ ก็จะเด่นตัวที่หนึ่งคือศูนย์กับเจ็ดนะครับ ต่อมาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้เก้าบวกแปดนะครับ เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะครับเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับ ได้ดับแปดนะครับ เลขที่ออกคือหนึ่งสี่นะครับ เข้าสี่นะครับ ดับแปดดับถูกนะครับ ต่อมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนหกปีห้าเก้านะครับสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็จะได้สองบวกหนึ่งบวกสี่นะครับ เท่ากับเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือเจ็ดเด่นตัวที่สองคือสี่นะครับ ต่อมาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้หนึ่งบวกกับสี่นะครับ ได้ห้านะครับห้าบวกกับเจ็ดได้สองนะครับ เอาห้าไปบวกกับหนึ่งได้หกนะครับ เป็นเลขดับดับหกนะครับ เลขที่ออกคือเจ็ดเก้านะครับ เข้าเลขเจ็ดนะครับ ดับหกดับถูกนะครับ ต่อมางวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีห้าเก้านะครับ สิบบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็จะได้หนึ่งบวกเจ็ดบวกเก้านะครับเท่ากับเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดไปบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับ เอาเจ็ดไปบวกเจ็ดได้สี่นะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือเจ็ดเด่นตัวที่สองคือสี่นะครับ ต่อมาเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างก็จะได้เจ็ดบวกกับเก้านะครับเท่ากับหกนะครับ เอาหกไปบวกเจ็ดได้สามนะครับ เอาหกไปบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับ เลขที่ออกคือห้าสามนะครับ เข้าเลขสามนะครับ ดับได้เจ็ดดับถูกนะครับ ต่อมา งวดที่แล้วนะครับ คืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมปีห้าเก้านะครับ หลักสิบคือหก หลักสิบล่างคือห้าหลักหน่วยล่างคือสามนะครับ หกบวกห้าบวกสามนะครับ ได้สี่นะครับ เอาสี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับ เอาสี่บวกเจ็ดได้หนึ่งนะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือสี่เด่นตัวที่สองคือหนึ่งนะครับ ต่อมาเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็คือห้าบวกกับสามนะครับ ได้แปดนะครับ เอาแปดไปบวกกับเจ็ดได้ห้านะครับ แล้วเอาแปดไปบวกกับหนึ่งได้เก้านะครับ เลขที่ออกคือห้าห้านะครับ เข้าเลขห้าแล้วนะครับ ดับเก้าดับถูกนะครับ ต่อมางวดวันที่ หนึ่ง เดือนแปดปีห้าเก้านะครับ หรืองวดปัจจุบันก็คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคมปีห้าเก้านะครับ หลักสิบคือหก หลักสิบล่างคือห้าหลักหน่วยล่างคือห้านะครับ หกบวกห้าบวกห้าได้หกนะครับ เอาหกบวกศูนย์ได้หกนะครับ เอาหกบวกเจ็ดได้สามนะครับ เด่นตัวที่หนึ่งคือหกเด่นตัวที่สองคือสามนะครับ ต่อมา สิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ คือห้าบวกกับห้านะครับ ได้ศูนย์นะครับ เอาศูนย์ไปบวกกับเจ็ดได้เจ็ดนะครับ นี่คือเด่นตัวที่สามนะครับ ต่อไปสูตรดับนะครับ เอาศูนย์ไปบวกกับหนึ่งนะครับ ได้หนึ่งครับ ดับหนึ่งนะครับ สรุปก็คืองวดนี้เด่น คือหก สามเจ็ดนะครับ และดับก็คือหนึ่งนะครับผม ผมมีข้อสังเกตเล็กน้อยจะมาฝากเพื่อนๆนะครับ อ่า ช่องบวกเจ็ดตรงช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันเข้าสามสองแปดมันถูกมาเลยนะครับ แล้วมันก็มาผิดตรงงวดเจ็ดสิบเก้านะครับ มันสะดุดไปงวดหนึ่งนะครับ ต่อมามันก็เดินดีเหมือนเดิมนะครับ สามเข้านะครับห้าเข้างวดที่แล้วผมบอกว่า ถ้าสูตรนี้มันเดินดีนะครับ ก็คือช่องบวกเจ็ดนะครับ จะเด่นก็คือได้ห้านะครับ งวดนี้มันก็ออกห้าห้าจริงๆครับ เด่นห้านะครับ อ่างวดปัจจุบันนะครับ ก็ตามนี้ครับ ถ้ามันไม่สะดุดอีกนะครับ เด่นสุดก็คือเลขเจ็ดนะครับ รองมาก็คือหกกับสามนะครับ อ่าแล้วจะมีข้อสังเกตอีกอย่างนะครับ คือ ตั้งแต่งวดสามสองลงมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะออกเข้าสามแล้วก็หลักสิบนะครับ ต่อมามันเข้าหลักหน่วย นะครับ เข้าสิบเข้าหลักหน่วย เข้าหลักสิบเข้าหลักหน่วย เข้าสิบเข้าหลักหน่วยครับแล้วงวดที่แล้วผมก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าหลักสิบนะครับ นี่ครับ มันเข้าหลักสิบจริงๆครับ ต่อมางวดนี้นะครับ ก็ถ้าเด่นมันมาจริงๆ ก็จะไปอยู่ ส่วนส่วนนี้ก็จะเข้าเลขอ่าหลักหน่วยนะครับ ผมหลักหน่วยล่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับ หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ ได้ตามที่อยู่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบายนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรเด่นสองตัวล่าง เอฟ เอช ไอ ศูนย์ เจ็ด กับสูตร เอช ไอ เจ็ด นะครับ จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ ขอให้สูตรนี้มันเดินดีต่อไป และจะได้มีสูตรดีๆ มาไว้คิดคำนวณหาเลขสองตัวล่างกันต่อไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ